แหล่งเรียนรู้เชิงประวัติศาสตร์ โบราณสถานเจดีย์ยุทธหัตถี อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี คลิปนี้ใช้สำหรับการศึกษาเท่านั้น ห้ามนำคลิปไปใช้เชิงพาณิชย์ทุกกรณี โบราณสถานเจดีย์ยุทธหัตถีนี้เป็นเหตุการณ์การทำยุทธหัตถีระหว่างสมเด็จพระนเรศวรมหาราชกับพระมหาอุปราชามันสามเจียบ เหตุการณ์นี้ได้เกิดขึ้นวันที่ สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า ที่อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี ทำไมถึงมีเหตุการณ์ยุทธหัตถีที่อำเภอพนมทวน จากภาพการค้นพบเจดีย์ยุทธหัตถีในเดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก โดยประยูร อุรุชาตะ ณ ปากน้ำ และกรมศิลปากรได้ค้นพบหลักฐานที่สำคัญในบริเวณนี้ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ยุทธหัตถี และได้มีการสำรวจค้นพบ และได้ประกาศในพระราชกิจจานุเบกษาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด โบราณสถานเจดีย์ยุทธหัตถีจัดแสดงให้เราได้ศึกษาอะไรบ้าง พระแสงปืนต้นที่พระองค์ใช้ในราชการสงคราม โดยใช้ครั้งแรกหลังจากประกาศอิสรภาพที่เมืองแคลง ปืนใหญ่ขนาดเล็กที่สามารถติดตั้งและยิงบนคอช้างได้ในช่วงที่ตีกำแพงเมือง พระแสนดาบเป็นอาวุธอีกชนิดหนึ่งที่พระองค์ใช้ในราชการสงคราม ยุทธหัตถีเป็นการสู้รบระหว่างพระมหากษัตริย์เพื่อเป็นเกียรติยศไว้ในแผ่นดิน สมเด็จพระนเรศวรมหาราชจงเป็นจอมทัพทำสงครามยุทธหัตถีด้วยพระองค์เอง ทรงฉลองพระองค์ด้วยชุดวีรัตจักรที่พร้อมออกทำสงคราม ตำแหน่งที่หนึ่ง ตำแหน่งที่พระองค์ทรงนั่งบนคอช้างเพื่อทำยุทธหัตถี ตำแหน่งที่สอง ทหารบรมวงศ์เป็นทหารที่บังคับช้างและส่งสัญญาณให้จอมทัพเข้าสู่สงคราม ตำแหน่งที่สาม นายท้าย ทำหน้าที่บังคับช้างให้เดินตามทิศทางที่ต้องการให้ช้างเดิน ตำแหน่งที่สี่ เป็นช้างที่ทรงทำยุทธหัตถี ชื่อว่าเจ้าพระยาชยานุภาพ กระดิ่ง จะคล้องคอช้างทรงเป็นหนึ่งในเครื่องทรงของเจ้าพระยาชัยยานุภาพ รูปที่เห็นเป็นกระดูกส่วนหัวของช้าง ซึ่งจัดไว้ในโบราณสถานแห่งนี้ เครื่องทรงของเจ้าพระยาชัยยานุภาพ ทั้งหมด บอกสถานะว่าเป็นช้างทรงของสมเด็จพระนเรศวร และนอกจากนี้ หลักฐานที่ค้นพบภาพแกะสลักหินศิลาแลง เป็นเครื่องบ่งบอกว่าแถวนี้มีผู้คนมาตั้งถิ่นฐาน และ ยังมีเครื่องรางของขลัง ซึ่งเป็นความเชื่อของคนในสมัยนั้น ชิ้นส่วนปูนปั้นลายก้านตอกดอก เป็นลายประจำซุ้มประตูวัดบ้านน้อย ใบเสมาวัดบ้านน้อยเป็นศิลปะที่ค้นพบในบริเวณนี้ ตำแหน่งที่หนึ่ง ตรงใจใจเป็นพื้นที่ที่ ทำยุทธหัตถีระหว่างสมเด็จพระนเรศวรกับพระมหาอุปราชา สงครามยุทธหัตถีเป็นสงครามที่ใช้ช้างสู้รบเพื่อพระเกียรติพระเกียรติยศไว้ในแผ่นดินเป็นครั้งสุดท้ายในประวัติศาสตร์ไทย พระองค์ได้ปกป้องเอกราชของชาติไทยให้ดำรงอยู่ถึงปัจจุบัน เป็นพระมหากษัตริย์ที่ได้รับสมญานามจาก คนทั่วไปว่า สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ขอขอบคุณข้อมูลจากแหล่งเรียนรู้เชิงประวัติศาสตร์โบราณสถานเจดีย์ยุทธหัตถีอำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี ขอขอบคุณไว้ณที่นี้ครับ ขอบคุณครับ